สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ หก กับ เก้า สำหรับตัวรองนะครับผมมี ห้า นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม ห้า หนึ่ง แปด สอง ห้า สี่ สำหรับ ห้า หนึ่ง นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม มาเฉพาะในตารางนะครับผมสำหรับ ห้า หนึ่ง และก็ แปด สอง เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ สอง ห้า สี่ เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางมาตัวกันอัดนะครับผม ห้า สี่ ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี ห้า สอง สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ แอดมินจะให้อยู่ที่ ห้า และก็ สี่ สำหรับ แปด เดี๋ยวแอดมินจะกันให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับ ห้า นะครับผมมี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้าหก และก็ห้าเจ็ด สำหรับสี่นะครับผมสี่จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก และก็สี่เจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผม จะมีแปดหนึ่ง และก็แปดสาม สำหรับเบิ้ลนะครับผมตามตัวเลยนะครับผมมีห้าห้า สี่สี่ และก็แปดแปด เบิ้ลไม่มานานแล้วนะครับผมก็ระวังเบิ้ลด้วยนะครับผมสำหรับวันที่ยี่สิบหก สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผมเป็นศูนย์ สอง หนึ่งนะครับผมชุดวินตาราง มีศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สี่ แปด เก้า สี่ หก เก้า สี่ สอง แปด ห้า หนึ่ง และก็สี่ แปด ห้า แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ ห้า นะครับผมกับ สี่ นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก สำหรับ สี่ นะครับผมมี สี่หก สี่สอง แล้วก็ สี่สาม สำหรับกัน แปด นะครับผมมี แปดหนึ่ง แปดสาม นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม ห้าห้าสี่สี่ สำหรับสามตัวชุดวินหกประตูนะครับผม ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์ห้าหก เก้าสี่หก แปดห้าหนึ่ง แล้วก็ สี่แปดห้า ตัวเด่นนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ